ก็ได้ข่าว ก็คือเรา ยังมีลมอยู่ ยังได้เดินทางอยู่ การเดินทางก็คือการดำเนินชีวิตของแต่ละคนที่ได้เกิดมาในโลกนี้ ทุกคน เมื่อมีลมหายใจมีการเคลื่อนไหวก็จะมีการเดินทาง ซึ่งการเดินทางนั้น เดินทางแต่ละครั้งย่อมจะมีจุดหมาย ทุกครั้งเมื่อมีการเดินทางก็จะมีจุดหมาย และมีความสำเร็จรออยู่ข้างหน้า ดังนั้นชีวิตของคนเรามีเป้าหมาย เป้าหมายของแต่ละคนนั้นไม่เหมือนกัน เป้าหมายของแต่ละคน บางคนก็ต้องการที่จะรวย มีวิถีชีวิตที่ดีขึ้น บางคนรวยแล้วก็จะการที่จะไปเกิดในสุคติโลกสวรรค์ แต่ละคนนั้น ก็พยายามทำสิ่งที่เรียกว่าบุญกุศล เพื่อจะไปสู่สุคติโลกสวรรค์ แต่บางคนมีเป้าหมายที่ มากกว่านั้นนั่นก็คือ ทำอย่างไรให้ชีวิตที่แต่ละคนนั้น ที่เกิดมาแล้ว ได้ ตัด การเวียนว่ายตายเกิดในสังสารวัฏ ซึ่งตรงนี้ แต่ละคนที่ได้เกิดมาเป็นมนุษย์พบพระพุทธศาสนา และพระพุทธศาสนานั้นก็ประกาศให้คนทั้งหลายนั้น ในขณะที่ยังมีชาติหรือว่าการเกิดอยู่ ก็จะต้องมีทุกข์ การยินดีพอใจที่จะ ในการไปเกิดอยู่ ก็จะต้อง รับชะตากรรมคือต้องมีการ เศร้าโศกและการร้องไห้การเสียน้ำตา ซึ่งแต่ละคนนั้นเกิดมาแล้วทุกครั้งทุกข่าวก็จะต้องเสียน้ำตาเป็นเรื่องธรรมดา นี่คือวิถีชีวิตของแต่ละคนได้เกิดมา และบางคนนั้น ก็แสวงหา ก็คือทางแห่งโมกขะ เส้นทางแห่งการหยุดในการเสียน้ำตา ซึ่งเส้นทางในการหยุดในการเสียน้ำตาตรงนี้พระพุทธเจ้าได้ตรัสไว้ก็คือการทำนิพพานให้แจ้ง ก็คือการที่ไปเห็นแจ้ง ที่จะหยุดในการ เวียนตายเวียนเกิดในสังสารวัฏตรงนี้ ซึ่งเส้นทางที่จะให้หยุดในการเวียนว่ายตายเกิดได้นั่นก็คือการมาตามเห็น ความคิดนึกอารมณ์และการรับรู้ไม่ใช่เราไม่ใช่ของของเรา ตรงนี้แหละจะเป็นเหตุเป็นจะเป็นปัจจัยให้เรานั้น ได้หยุดในการที่จะเสียน้ำตา